กลายเป็นไวรัลในสื่อสังคมออนไลน์ของประเทศ Malaysia เมื่อเจ้าหน้าที่การท่าประจำท่าเรือพอร์ตกลาง เอ็ม วาย พี เค จี ในเทอร์มินอลฝั่งตะวันตก หรือเวสต์พอร์ต ให้ความช่วยเหลือเด็กชายชาวต่างชาติที่คาดว่าติดอยู่ในตู้สินค้าที่ถูกขนส่งมาทางเรือนานถึง หก วัน โดยในคลิปดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงเจ้าหน้าที่ท่าเรือของ Malaysia กำลังทำการเปิดตู้สินค้าใบหนึ่ง ก่อนที่จะทำการช่วยเหลือเด็กชายคนหนึ่งออกมาจากตู้สินค้าในสภาพที่อิดโรยอย่างมากซึ่งมาทราบทีหลังว่าเป็นชาว Bangladesh ซึ่งข้อมูลจากแหล่งข่าวท้องถิ่นเพิ่มเติมว่า ขณะที่เจ้าหน้าที่การท่ากำลังทำการขนถ่ายตู้สินค้าจากเรือลำหนึ่ง ซึ่งได้ออกเดินทางจากท่าเรือต้นทางประเทศ Bangladesh ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม และเข้าเทียบท่าเรือ Port Klang West เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม เจ้าหน้าที่ท่าเรือได้พบความผิดปกติบางอย่าง โดยได้ยินเสียงเคาะหรือทุบตู้สินค้าจากภายในจึงได้ทำการลากตู้สินค้าใบดังกล่าวแยกออกมาต่างหาก ก่อนที่จะทำการเปิดตู้เพื่อทำการตรวจสอบ และเป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปที่บันทึกไว้ ซึ่งจากการสอบถามได้ความว่าเด็กชายดังกล่าวได้แอบเข้ามานอนในตู้สินค้าที่ท่าเรือต้นทาง และเผลอหลับโดยที่ตู้ใบดังกล่าวถูกยกขึ้นเรือมา โดยล่าสุดเด็กชายคนดังกล่าวได้รับความช่วยเหลือจนปลอดภัย และเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาได้ถูกส่งกลับด้วยเรือสินค้าลำเดิมไปยังท่าเรือต้นทาง ซึ่งเป็นที่มาของตู้สินค้าใบนี้ ทั้งนี้เหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะกับตู้สินค้าที่ขนส่งมาจากท่าเรือต้นทางในแถบเอเชียใต้ ที่ไม่มีมาตรการรักษาความปลอดภัย หรือการตรวจสอบที่รัดกุมพอ ซึ่งหากจำกันได้เหตุการณ์ในทำนองเดียวกันแบบนี้ ก็เคยเกิดขึ้นในบ้านเราเมื่อสิบกว่าปีก่อน โดยมีการพบศพผู้เสียชีวิตติดมากับตู้สินค้าที่ขนส่งมาจากท่าเรือชิตตะก้อง บี ดี ซี จี พี ประเทศ Bangladesh ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นคาดกันว่าจะเป็นคนงานในท่าเรือที่ฝั่งต้นทางที่เข้ามานอนในตู้สินค้าก่อนที่จะถูกยกขึ้นเรือขนส่งมาประเทศไทย ทั้งนี้ระยะทางระหว่าง Malaysia ถึง Bangladesh พบว่าไม่ใช่ใกล้ๆ มีระยะทางถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร หรือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไมล์ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ไมล์ทะเล